เมนูวันนี้เราจะมาทำต้มยำไก่แบบทางเหนือกันนะคะ เริ่มจากเราต้มน้ำซุปนี่ละจ้า น้ำซุปพี่อุ๋ยก็จะใส่หอมแดงไปอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ใส่พริกลาบแบบทางเหนือไปเลยจ้า
Wow.
แบบนี้จ้า หอมหอมพริกลาบทางเหนือก็จะหอมกลิ่นสมุนไพรค่ะกลิ่นมะขงมะแขวนอะไรอย่างเงี้ย ใส่ไปเลยจ้าหนึ่งช้อน ใส่ไปเลยค่ะ ช้อนที่สอง หอมค่ะหอมหอมมากเขาบอกเขาบอก ไม่ต้องปรุงรสอะไรมากมายค่ะ ใส่พริกลาบไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไก่ไปเลยค่ะ พอดีพี่อุ๋ยต้มไก่ไว้แล้วนะคะ เป็นไก่ที่เหลือจากก๋วยเตี๋ยวไก่ตอนเช้าเนี่ยค่ะ ใครจะใส่ไก่สดก็ได้นะคะ แต่มันต้องเป็นไก่ฉีกนะคะ ใส่ลงไปเลยกระดูกไก่กินได้ค่ะ อร่อยอร่อยโอ้ความอร่อยมีแคลเซียม ความอร่อยอยู่ตรงนี้ละจ้าพอน้ำเดือดเราก็ปิดไฟเลยจ้า แล้วก็ใส่ผัก ผักที่พี่อุ๋ยมีอยู่ก็จะเป็นผักชีฝรั่งทางภาคกลางนะคะ ทางเหนือเรียกผักชีเบลเลยเจ้าใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝาได้เลย เตรียมพร้อมเสิร์ฟค่ะ ใครชอบรสเปรี้ยว ใส่ก่อนที่จะตักแกงลงไปได้เลยนะคะ มะนาวจะได้ไม่ขมนะ น้ำก็จะได้ไม่ขมค่ะ ได้แล้วจ้า เมนูนี้ ต้มยำไก่ทางเหนือนะคะ